ก๊อกก๊อกก๊อกแม่ค้าอยู่ไหม
ยู
แม่ค้าฉันหิวข้าวนะหนูมีอะไรให้กินบ้างวันเนี้ย
นี่
หืม
นี่
ฉันหิวมากเลย
ไม่ต้องตอบชื่อข้าวหรอกเดี๋ยวทำให้กินเอง
ไหนมันหนูมีอะไรให้กินบ้างน่ะแนะนำให้หน่อยมันคืออะไรบ้างอ่ะฉันน่ะมองไม่ค่อยชัดเลยฉันอยู่ไกล
ไม่บอกไม่รู้ชื่อมัน
นี่ที่นี่ที่หนูหยิบมาคืออะไรนี่อะไรนี่อันนี้อะไร
มีดมีดมีดกับเขียง
มีดอ่ะชิ้นแรกนี่คืออะไรเนี่ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิลฉันกินได้ไหม
กินได้
เอาไปทำอะไรกินแอปเปิลนี่ผัดกะเพราได้ไหมครับ
อืม
อืม
ไม่รู้สิบ้านนี้อะไหมร้านนี้ไม่มีผัดกะเพรา
ขอผัดกะเพรา แอปเปิล
ได้เลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
กล้วย
ขอกินผัดกะเพรากล้วยด้วยนะ
เออเออ
โอเค ต่อไปคืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
แอป เออ
แอปเปิล
เปิดไม่ใช่
ฉันขอกินกะเพราแอปเปิล
ไม่ใช่นี่มันมะเขือเทศจะบีบใส่เฉยๆ
อ้าวเหรอ โอ้งั้นฉันขอกินกะเพรามะเขือเทศ
ก็จะทำเอ่ม
ต่อไปคืออะไร
เมลอน
ฉันขอกินกะเพราเมลอน
เออ
ต่อไปคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จักชื่อมันนี่
อันนี้คือผักอะไรไหมผักกาดหรือเปล่า
ฮะ
ผักกาดไหม
เออใช่ผักกาดสิ
ฉันขอกินกะเพราผักกาด
เออ
อันนี้คืออะไร
องุ่นจะมาคั้นเป็นน้ำใส่มัน
องุ่นเหรอครับ
ใช่
โอ้ องุ่นนี้เอาไปทำน้ำ
กล้วย กล้วยเนี่ยจะเอาไปค่ะจะเอาไปคั้นน้ำ
อืมกล้วยไปคั้นน้ำ
ค่ะ มะเขือเทศ
อืม อ๋อ หกหมดแล้วนะกับข้าวของฉันน่าจะได้กินหรือเปล่าวันนี้น่ะ หืม จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ หลุด
อืม งั้นเอาไข่ดาวให้ฉันจานหนึ่งฉันหิวแล้ว
ไข่ดาวอ่ะไม่มีไข่นะ
งั้นเอา แอปเปิลดาวก็ได้แอปเปิลดาว
แอปเปิลดาวเหรอไม่
แอปเปิลดาวมีไหม
แอปเปิลดาว
องุ่นดาวก็ได้องุ่นดาวที่หนึ่ง มินนี่ครับเอาองุ่นดาวให้ที่หนึ่งครับฉันหิวแล้ว
ใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็ แป๊ะ
ครับ
ทำให้หน่อยทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไม่เป็นนะ ถ้าเธอไม่ทำกับข้าวให้ฉันกินฉันจะไปแล้วนะ เสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จหรือยังแอปเปิลดาว
แป๊บหนึ่ง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
องุ่นดาว
ยังไม่เสร็จเลย
ส้มดาว
กำลังทอดอยู่
หิวแล้วหิวเยอะแล้วมันไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย นี่จะบ่ายสามแล้วนี่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
ที่
งั้น พอไว้ทำให้ฉันนี่ฉันจะไปร้านอื่นแล้วนะ ไปร้านอื่นแล้วนะ
ปิดบ่าย ปิดบ่ายสอง
ร้านปิดบ่ายสองเหรอ
ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อืม บ่ายไปหนึ่ง
บ่ายหนึ่งเหรอ
ใช่ยังไม่ปิด
เหลือเวลากี่ชั่วโมง
หนึ่ง
เหลือหนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวต้องประกอบให้หนูก่อนเดี๋ยวหนูจะให้กินหนึ่งร้อยจาน
อ๋อ ถ้าถ้าก็ประกอบมีดให้นี่ให้กินฟรีเลยไหม
ใช่ให้กินฟรีไม่ต้องจ่ายเงิน
ไม่ต้องจ่ายเงินเลย
แล้วให้นำกลับบ้านด้วย
กินฟรีสักสิบวันได้ไหม
ได้
ห่อกลับบ้านได้ด้วยไหม
ได้ ถ้าประกอบมือ
ห่อ ห่อกลับไปฝากหมาที่บ้าน
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคงั้นแค่นี้นะ